เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ที่โรงเรียนพุทธชินราชพิทยาในช่วงกีฬาสี มีนักเรียนหญิงสี่คนและชายหนึ่งคนจากสีฟ้ากำลังช่วยกันทำฉากกีฬาสีอยู่ด้านหลังพระประธานในโรงเรียน จู่ๆทั้งหมดก็พากันร้องไห้หวีดร้องมีอาการปวดท้องมือชาเท้าชาราวกับถูกกระตุกจากบางสิ่งโดยพร้อมกัน ผู้ปกครองรีบพาเด็กๆไปหน้าองค์พระและนำสร้อยพระมาคล้องคอ อาการหวีดร้องค่อยๆเบาลง เหลือเพียงเสียงสะอื้นก่อนถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลเพื่อตรวจดูอาการ แม้ว่าผู้บริหารและคุณครูวิเคราะห์ว่าเป็นอุปทานหมู่จากความเครียดและความอ่อนล้าของเด็กๆ โดยเฉพาะหลังจากมีนักเรียนต่างสีมาดึงธูปที่เด็กกลุ่มนี้จุดขอขมาไว้ แต่เหตุการณ์ครั้งนี้กลับปลุกให้เรื่องเล่าที่เงียบไปนานหวนกลับมาเล่าขานกันอีกครั้ง บริเวณปัจจุบันของโรงเรียนพุทธชินราชพิทยา คนเมืองพิษณุโลกทราบกันดีว่าอดีตสถานที่แห่งนี้เดิมเป็นฌาปนสถานเทศบาลหรือป่าช้านั่นเอง สมัยก่อนผมอยู่แถวตาลเดี่ยวต้องผ่านเส้นทางนี้เป็นประจำ เห็นภาพการจัดงานอยู่เสมอ ด้านในเป็นพื้นที่ที่เจ้าของนำซากวัวควายชำแหละมาวางเป็นกองทำให้เกิดมลภาวะกลิ่นคละคลุ้ง ที่ตั้งสุสานของเทศบาลเมืองพิษณุโลกมีมานานหลายสิบปี เป็นทั้งป่าช้าไทย สุสานคริสต์ทางทิศเหนือ และสุสานแขกทางทิศตะวันออก ก่อนจะมีการล้างป่าช้าครั้งแรกในปีพศสองพันห้าร้อย และล้างครั้งใหญ่ในปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบสี่ เพื่อเตรียมสถานที่สร้างโรงเรียนใหม่ที่ย้ายออกมาจากวัดพระศรีรัตนมหาธาตุหรือวัดใหญ่นั่นเอง การล้างป่าช้าครั้งนั้นเป็นงานใหญ่ที่ต้องทำตามประเพณีไทยจีนอย่างเคร่งครัดเมื่อเริ่มขุดเปิดพื้นดิน สิ่งที่พบยิ่งตอกย้ำว่าพื้นที่แห่งนี้เคยเป็นเมืองคนตายอย่างแท้จริง บางหลุมพบการฝังซ้อนกันถึงเจ็ดศพ บางศพถูกฝังพร้อมโซ่ตรวน หลายหลุมพบเฉพาะหัวกะโหลกที่ติดกันเป็นก้อนใหญ่ราวกับถูกประหารชีวิตแบบตัดศีรษะ พร้อมถ้วยชามสังคโลกที่บรรจุกระดูกอยู่ภายใน ทั้งหมดถูกรวบรวมทำพิธีและนำไปบรรจุที่สุสานเขาฟ้า เทียนหัวซัว เพื่อให้ดวงวิญญาณได้สงบ เมื่อโรงเรียนสร้างเสร็จจึงมีการทำติดไม้สามง่ามสะกดวิญญาณไว้อยู่ภายในหอประชุมชินสี เพื่อสะกดดวงวิญญาณผีร้ายและสิ่งอัปมงคลต่างๆ แม้กาลเวลาจะผ่านไปความเชื่อเหล่านี้อยู่ในอาคารห้องเรียนและเสาต้นเก่าๆที่บางแห่งเคยมียันไทยจีนแปะไว้อย่างเข้มขลัง นักเรียนรุ่นแรกๆที่เข้ามาใช้พื้นที่เล่าว่าอาคารบางส่วนโดยเฉพาะห้องน้ำชั้นสองและห้องวงโยธวาทิตเป็นจุดที่ทำให้ความรู้สึกแปลกประหลาดทั้งเสียงฝีเท้าบนพื้นที่ว่างเปล่า เงาคนแวบผ่านกระจกทั้งที่ไม่มีใครอยู่ หรือกลิ่นธูปจางๆลอยมา เชื่อว่าพื้นที่ที่นี่ยังมีเงาของอดีตทับซ้อนอยู่ตลอดเวลา เมื่อย้อนเทียบกับเหตุการณ์ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า หลายคนจึงไม่มีใครปฏิเสธว่าความเชื่อและบรรยากาศเดิมอาจยังคงส่งอิทธิพลต่อจิตใจของคนที่เข้าไปอยู่ในพื้นที่ บ้างอาจมองว่าเป็นเรื่องของร่างกายอ่อนล้าและความกดดัน บ้างก็เชื่อว่าวิญญาณบางดวงอาจยังไม่ไปไหน และเพียงต้องการความเคารพเล็กน้อยจากผู้ที่เดินผ่านพื้นที่เดิมของพวกเขา สุดท้ายไม่ว่าความเป็นจริงจะเป็นเช่นไร เหตุการณ์ในวันนั้นก็กลายเป็นสิ่งหนึ่งที่ทำให้ชื่อของโรงเรียนพุทธชินราชพิทยาผูกพันกับเรื่องเร้นลับอย่างแยกกันไม่ออก